สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำอ้อยกินโชว์ค่ะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยจะมากินมาม่าปลากระป๋องค่ะ เป็นมาม่าเผ็ดนะคะ มาม่ารสเผ็ดแล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องนะคะ นี่ ปลากระป๋องกระป๋องนี้มีอยู่ 4 ชิ้นด้วยกัน นี่ก็จะเป็นมาม่าหลายห่อนิดนึงนะเต็มถาดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากินกันนะคะ เผ็ดมาก แล้วอิ่มมาก แน่นท้อง มาม่าทั้งถาดเนี่ยโอ้โหแล้วก็ปลากระป๋องอีกนะคะ คลิปนี้เนี่ยแบบน้ำอ้อยแบบจัดเต็มมากเลยมาม่าสำหรับถาดนี้เรากินไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวไม่ไหวแล้วแน่นท้อง ดู เหลืออีกประมาณสัก 2-3 คำก็หมดแล้วนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะน้ำอ้อยก็กินโชว์มาม่าปลากระป๋องแล้วเป็นมาม่าเผ็ดด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยกินโชว์กันด้วยนะคะ คลิปหน้าถ้าอยากให้น้ำอ้อยกินอะไรเม้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย